ในพื้นที่มารวมที่ คลองรังสิตประยูรศักดิ์อย่างเดียว ซึ่งคลองรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จำกัด นะครับ เป็นพื้นที่ที่รับน้ำแล้วเป็นแอ่งไหลมารวมกัน นะอันนั้นทำให้เหตุผลในปี 65 พี่น้องชาวรังสิตถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนกันยามั้ง นะครับถ้าเกิดตรงไหนไม่ไหวแล้ว barrier ตั้งเลยเอาเกี่ยวกันตั้งแล้วก็เอากระสอบทรายอุดมันอยู่ทันที นะ เพราะถ้าเกิดว่าทางด้านทาง
ครับต้องขอขอบคุณนะท่านประธานที่
ฟ้าซึ่งมีความต่ำนะครับ แล้วก็จุดฟันหลอของชุมชนร้อยปีนะครับ ที่ผนังกั้นน้ำเนี่ยมันยังไม่มีผนังกั้นน้ำตรงนี้ก็คงต้องเสริม barrier นะครับ แล้วก็จุดของตลาดนะครับที่ได้น้ำเข้าทะลักนะครับ ส่วนปีนี้จุดที่ เราโดนหนักในปี 65 คือสะพานแดงนะครับ สะพานแดงเนี่ยปัจจุบันนะครับคือทาง กองช่างครับ แล้วก็เนี่ยถามว่าเครื่องลงวันไหนผมเลยบอกว่าเครื่องพร้อม ที่จะลงนะครับ และ service 24 ชั่วโมง อันนี้เรากล้าพูดนะครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าช่างของเราแล้วก็งานป้องกัน หรือว่าสูบน้ำต่อได้แล้วเนี่ย การเตรียมเรือผมก็เตรียมของแล้วนะครับ เพราะว่าเรือพลาสติกเราก็เตรียมไปแล้ว 50 ลำนะครับ แล้วก็เรือท้องแบนไว้7ลำถ้าเกิดไปถึงสถานการณ์ที่ถึงขั้น
มีเจ้าที่ที่คอยแจ้งเตือนให้ทันต่อเหตุการณ์ด้วย นะเพื่อพี่น้องประชาชนได้ตั้งรับได้ถูก นะโอเคนะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมมีงานไป
ครับจากประสบการณ์นะฮะจากที่เราได้ เข้ามาบริหารในนครรังสิตนะฮะเราก็จะเห็นนะปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งน้ำเนี่ยจะมีปัญหาทุกปีนะฮะก่อนตั้งแต่ปี 54 ที่เกิดขึ้นนะฮะรวมถึงแต่ละปีต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าปริมาณน้ำมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะมากน้อยกันเล็กน้อยแต่อยู่ที่การบริหารจัดการนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งผมเองนะฮะตลอดระยะเวลาตลอดชีวิตผมเลยนะฮะการบริหารจัดการน้ำที่สามารถป้องจังหวัดตนเองได้เนี่ย ผมเนี่ยเห็นอยู่สองท่าน นะฮะท่านแรกก็คือคณะท่านบรรหารศิลปอาชานะครับ ซึ่งท่านได้สามารถ ดูแลบริหารจัดการน้ำนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีได้เป็นอย่างดี นะฮะส่วนนะฮะท่านที่สองนะฮะที่ผมเห็นนะครับก็คือท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะฮะ ซึ่งท่านเองนะครับก็ได้ขึ้นฮอนะครับตั้งแต่ปี 54 แล้วท่านก็ไปดูนะครับแล้วก็ประสานหน่วยงานต่างๆนะฮะเพื่อที่ทำการผันน้ำกระจายน้ำออกไปนะฮะเพื่อให้ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดในแต่ละปี ซึ่งก็เป็นเช่นกันนะครับ ณ สถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ อย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ ปีนี้น้ำฝนนะฮะมาเร็วกว่าปกติ แล้วก็น่าจะมาปริมาณที่มากด้วยนะฮะ ซึ่งในนครรังสิตเองนะฮะเราก็มีแผนการป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในความพร้อมตรงนี้ก็ยังขาดนะครับในศักยภาพหลาย ๆ ด้าน ซึ่งเราเองก็เห็นนะฮะในศักยภาพของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างก็เลยขออนุญาตนำเรียนนะฮะท่านนะฮะเชิญท่านมาเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะฮะนายกเทศมนตรี นครรังสิตเพื่อที่จะช่วยนะครับแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะฮะซึ่งเกิดขึ้นทุกปีเนี่ยของนครรังสิตในปีนี้นะฮะให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะรวมถึงในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของการขนส่งสาธารณะนะครับที่เรามีแนวทางที่อยากจะพัฒนาต่อยอดในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็เลยได้เป็นโอกาสนะฮะต้องขอขอบคุณนะที่ท่านได้ เล็งเห็นนะฮะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ได้มาร่วมกันนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแลกเปลี่ยนทำให้พี่น้องประชาชนได้อุ่นใจมากขึ้นนะฮะในตอนนี้นะฮะในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะฮะก็คิดว่ารังสิตน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ